ข้อความจากฮาคาร คุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจคุณ เรียนพี่น้องชาวโลก นี่คือผู้บัญชาการฮาคารพูด ฉันทักทายคุณในความสงบและความรัก ฉันเป็นพีเอเดียนที่เป็นมนุษย์บนโลกนี้ และพีเอเดียนเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันดูเหมือนมนุษย์ทั่วไป และฉันสามารถมีลูกกับมนุษย์ได้ตามปกติ ตอนนี้ฉันอยู่บนยานอวกาศ กำลังโคจรรอบโลกของคุณ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันได้รับช่องทางผ่านมนุษย์ เพื่อที่ฉันจะได้พูดคุยกับคุณ อย่างที่คุณทราบ สถานการณ์บนโลกนี้เลวร้าย เราเห็นการขาดแคลนอาหารที่มนุษย์สร้างขึ้น เราเห็นคนพยายามจะทำลายวิถีชีวิตของคุณ และผู้ที่พยายามเอาเสรีภาพของคุณไป เราเห็นว่าคุณถูกบังคับให้เข้าสู่ระบบเงินค่าจ้างแรงงานทาส ซึ่งกำลังถูกบีบให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ เราต้องการให้คุณรู้ว่าเรากำลังเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก และเป็นสิ่งที่ไม่เป็นที่ยอมรับในสิ่งที่ทำกับคุณ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังกำลังฝ่าฝืนกฎของกาแล็กซี่ หรือในระดับที่ใช้งานได้จริง เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ว่าพวกเขาจะโกหกคุณ ควบคุมคุณ ระงับข้อมูลจากคุณ และพยายามควบคุมคุณ จากจุดสิ้นสุดของเรา เรากำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยเหลือคุณ ชาวพีเอเดียนจำนวนหนึ่งเสียสละชีวิตในแคมเปญโดยรวมของเราเพื่อช่วยเหลือคุณ ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรามุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวโลก เราจะทำต่อไปจนกว่างานนี้จะหมดลง และเราก็จะประสบความสำเร็จ แสงสว่างกำลังจะชนะอย่างแน่นอน และอนาคตของโลกและมนุษยชาตินั้นสดใสมาก ที่กล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังไม่จบ และน่าเสียดายที่มีขีดจำกัดว่าพวกเราชาวพีเอเดียนสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วแค่ไหน ข้อความหลักของฉันถึงคุณคือ คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณรู้ คำกล่าวนี้ คุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณรู้ เป็นความจริงในหลายระดับ ในระดับหนึ่ง คุณสามารถเอาชนะความทุกข์ยากมากกว่าที่คุณคิดได้ เมื่อแรงผลักดันเข้ามา คุณมักจะรุ่น <coughs> คุณมักจะลุกขึ้นมาที่โอกาส ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ยอดเยี่ยมของชาวโลก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เกือบทุกครั้งคุณจะสามารถประสบความสำเร็จและก้าวหน้าได้ หากคุณมุ่งมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และตั้งใจจดจ่อกับมัน แม้ว่ามนุษย์โลกจะล้มเหลว โดยปกติแล้วพวกเขาจะเรียนรู้จากสิ่งนั้น และกลับมาใช้ชีวิตได้อีกครั้ง หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง ในทั้งสองกรณี มักจะมีความคืบหน้าเสมอ หากมนุษย์โลกให้คำมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งและดำเนินการ ในอีกระดับหนึ่ง ชาวโลกมักจะดูแลมนุษย์คนอื่นๆ และเพื่อธรรมชาติ แน่นอนว่ามนุษย์บางคนเกิดมาโดยไม่มีมโนธรรม แน่นอนว่าบ่อยครั้งที่มนุษย์ต่างดาวทำงานหนักเกินไป ประเมินค่าต่ำเกินไป และเหนื่อยหน่าย สิ่งที่พวกเขาทำได้คือดูแลตัวเอง และทำงานในหน้าที่การงานเท่านั้น อย่างไรก็ตามมนุษย์ส่วนใหญ่ดูแลสิ่งมีชีวิตอื่นๆรอบตัวโดยพื้นฐานแล้ว นี่เป็นอีกทางหนึ่งที่คุณเข้มแข็ง การเห็นแก่ตัวเป็นเรื่องง่าย การดูแลผู้อื่นต้องใช้กำลัง และพวกคุณส่วนใหญ่ก็ใส่ใจ ในระดับมิติที่สาม คุณมีความสามารถเหนือธรรมชาติ และพลังจิตมากกว่าที่คุณคิด มีชาวพีเอเดียนจำนวนมากที่สามารถสื่อสารทางกระแสจิต เคลื่อนย้ายได้ไกล อยู่ในสองตำแหน่งพร้อมกัน และล่องหนได้ พวกเราชาวพีเอเดียนประทับใจกับพลังจิตดิบที่มนุษย์โลกมี ศักยภาพที่แท้จริงของคุณมีมากกว่าของเรา เป็นเพียงสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์และไม่เกิดขึ้นจริง และความแข็งแกร่งทางจิตของคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งมีชีวิตที่พยายามจะควบคุมคุณอย่างแน่นอน ตามพระคัมภีร์ของคุณ พระเยซูตรัสดังนี้ เราจะบอกความจริงแก่ท่านว่า ใครก็ตามที่เชื่อในเราจะกระทำการที่เราทำได้ และพวกเขาจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งเหล่านี้ เพราะเรากำลังจะไปหาพระบิดา เราเห็นด้วย พระเยซูเป็นมนุษย์ที่น่าทึ่ง และมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะทำสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เราเข้าใจดีว่าคุณจะไม่สามารถปลดล็อกความสามารถเหล่านี้ได้ในทันที เราไม่ได้แนะนำให้คุณทำงานเพื่อปลดล็อกความสามารถเหล่านี้โดยตรง คนส่วนใหญ่จะได้รับการบริการที่ดีขึ้น โดยเพียงแค่ปรับปรุงชีวิตของตนเองในแบบเดิม ซึ่งรวมถึงการดูแลตัวเอง และถ้าคุณมีพื้นที่สำหรับมัน จัดการกับความเจ็บปวดเก่าๆ และปล่อยให้อารมณ์แสดงออก หรือโดยการเลือกโครงการ หรือพื้นที่ในชีวิตของคุณ และทำงานในนั้น คุณมีพลังมากกว่าที่คุณรู้ คุณสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด คุณมีความยืดหยุ่นและแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด ถ้าตั้งใจทำเกือบทุกอย่าง แม้ว่าคุณจะล้มเหลวในบางสิ่ง โดยปกติแล้วคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่ามากไปตลอดทาง และมักจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณที่ได้ลองและล้มเหลวในบางสิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องกระโดดขึ้นไปบนยอดเขาในคราวเดียว เป็นการดีอย่างยิ่งที่จะก้าวขึ้นไปสู่ยอดเขาทีละขั้นทีละขั้น ในหลายกรณี การระดมความคิดคร่าวๆ เกี่ยวกับขั้นตอนที่คุณต้องทำจะดีจะได้ผลดี จากนั้นจึงเริ่มดำเนินการในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง โดยไม่ต้องกังวลกับขั้นตอนอื่นๆทั้งหมด การค้นคว้าข้อมูลทุกอย่างมากเกินไป ก่อนที่จะเริ่มทำ มักจะนำไปสู่ภาวะอัมพาต การกระทำที่ช้าและมั่นคงเป็นยาแก้พิษที่ดีที่สุดสำหรับความกังวล มักจะดีกว่าที่จะทำงานเพื่อบางสิ่ง แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับเป้าหมายและวิธีการของคุณ ดีกว่าการไม่ทำอะไร เพราะกลัวว่าคุณจะทำผิด การกระทำมักจะดีกว่าไม่ลงมือทำ แม้ว่าคุณจะไม่ค่อยแน่ใจว่าการกระทำใดดีที่สุด และคุณไม่จำเป็นต้องเริ่มใช้เวลาหลายชั่วโมงทุกวันเพื่อทำงานในโครงการที่คุณเลือก ช้าช้าและมั่นคง ชนะการแข่งขันจริงๆ ฉันจากคุณไปในวันนี้ด้วยความรักและความปรารถนาดีทั้งหมดของฉัน คุณทำได้ดีมาก และคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณตั้งใจ ฮาคาร น้องชายแห่งดวงดาวของคุณ